คลิปนี้มาดูสูตรนี้นะคะทุกคน สูตรนี้ช่วงนี้เดินดีมากค่ะทุกคน สูตรนี้แอดไม่ได้นำเสนอเป็นคลิปวิดีโอนะคะ แอดลงภาพนิ่งที่หน้าเพจนะคะทุกคน ชุดวินเด่นชนเด่นสี่สูตรนะคะ ทุกคนสำหรับสูตรนี้ล่าสุดงวดที่ผ่านมาก็คือสามตัวแตกนะคะ งวดวันที่เจ็ด สี่ตัวแตกค่ะทุกคน สถิติที่ใช้มาแล้วนะคะ ไม่ใช่สถิติย้อนหลังนะคะ แอดลงภาพนิ่งไว้ที่หน้าเพจหนูน้อยแฟนเพจสองและหนูน้อยแฟนเพจนะคะทุกคน รอบวันที่สิบสองนะคะทุกคน สูตรที่หนึ่งได้เด่นศูนย์ หนึ่งเก้าสูตรที่สองได้เด่นเก้ากับแปดนะคะ แอดมินเขียนผิดไปนิดนึงนะคะทุกคน กระดาษสกปรกนิดนึงนะคะ สูตรที่สามได้เด่นสามกับสี่สูตรที่สี่ได้เด่นแปดกับหนึ่งรอบนี้แอดมินลองประกบคู่ให้ดู รอบที่แล้วก็ประกบคู่ให้แต่ประกบคู่ไม่ถูกนะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง รอบนี้แอดมินยังชอบศูนย์เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าสูตรรูดได้ศูนย์จะมาหรือไม่มาไม่รู้นะคะ แต่เลขเด่นเด่นไปที่ศูนย์นะคะทุกคน ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบแอดมินประกบคู่ก็ลองประกบเองได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่มาสองตัวนะคะทุกคนแต่สองงวดนี้มาสามตัวสี่ตัวแตกนะคะ นี่ก็คือสถิตินะคะ สถิติที่ใช้งานจริงมาแล้วนะคะทุกคน วันที่ห้านี้ก็คือแปดสี่ห้าสามตัวแตกนะคะ รอบนี้ก็สามหกได้สองตัวนะคะสองตัวได้บ่อยมากนะคะทุกคน แล้วก็มีงวดหลุดนะคะ บางงวดก็มาแค่เด่นนะคะ ประกบคู่กันไม่ได้ งวดนี้มาแค่เด่นนะคะทุกคน ตามนี้นะคะ สถิติสถิติที่ใช้งานจริงนะคะ ทุกคนไม่ใช่สถิติย้อนหลังนะคะ โชคดีนะคะหวัดดีค่ะ